ข้าวต้มอะไรนะ ใส่ไข่เยี่ยวม้า เครื่องแน่นๆนะเนี่ย หม้อนี้ร้อยแปดสิบบาท
ไข่เค็มอันนี้
ยำแตง มะเขือ
ข้าวต้มไข่ดำ
ไข่เยี่ยวม้า แล้วก็ไข่เค็มอะไรอย่างเงี้ยเครื่องแบบ จุกๆอ่ะอร่อยมากนัวมาก รอบสองข้าวต้มหม้อนี้ ติดใจมาก เสียง เสียงลูกค้าในร้านดังกว่าเสียงฉันอีกนะเนี่ย โอ้โห แลดูธรรมดาแต่รสชาตินี่แบบอร่อยมาก ไม่บอกเลยนะอันนี้แพ้ใช่ไหม
โอเค
เนี่ยแพ้ แพ้แพ้
นี่น่านะ
ครับ